ก็ตอนนี้นะคะก็ขึ้นม.4 แล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนในห้องมี 1 2 3 4
9 คน
9 คนนะคะ คนที่ว่างตลอดเวลาก็เลยแบบชวนไปไหนได้ถึงแม้จะไม่ค่อยไปเท่าไหร่ชอบบอกว่าขี้เกียจค่ะเฮ้ย เฮ้ยมึงไปไหนมึงกลับมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจอทุกคลิปเลย สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่องอุ้ม TP ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ขึ้นม.4 แล้วนะคะ แบบเต็มตัวแล้วรอบนี้ก็คือเป็นการเปิดเทอมขึ้นม.4 ที่ไปเรียน onsite นะคะ ก็คือไปเรียน onsite แบบเต็มที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของอุ้มนะคะ ก็คือวันที่ 17 นั่นเองนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเปิด 17 กันแหละ แต่ก็อาจจะมีคนเปิดก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แต่ก็น่าจะเปิดรวมๆกันวันที่ 17 เนาะส่วนตัวอุ้มเนี่ยไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนมาเกือบๆจะปีหนึ่งเลยนะคะ คือมีแวะไปบ้างแหละแบบไปเรียนบ้างให้ครูเขายังรับรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งส่วนตัวก็คือแบบตื่นเต้นมากได้ขึ้นม.ปลายเพราะว่าชีวิตนี้ก็คือเราก็ได้ขึ้นม.ปลายแค่ครั้งเดียวอะเนาะแล้วก็คงไม่ได้ขึ้นหลายๆรอบหรอกอะซึ่งสายที่อุ้มเรียนเนี่ยก็คือเป็นสายภาษาจีนนะคะ แต่ว่าก็คือเรียนรวมกับแบบฝรั่งเศสด้วยนั่นเองเนาะซึ่งส่วนตัวก็คือรู้สึกว่าไม่ได้เจอหน้าเพื่อนนานมากก็น่าจะลืมหน้ากันไปแล้วนะคะวันนี้ก็จะไปนั่งจำหน้าใหม่ แล้วก็เพื่อนบอกมาด้วยว่ามีเด็กใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นห้องอื่นไม่ใช่ห้องเรา <laughs> น่าเศร้าปะอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยอุ้มจะขอกินตัวช่วยอุ้มสักนิดนึงก่อนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวช่วยลดสิวของอุ้มนะคะ ในช่วงนี้ที่แบบต้องการจะกินมากๆเพราะว่ากินมาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันโอเคนะ ก็เลยอยากจะมาแบบแนะนำให้ดูด้วยนั่นเองก็คือตัวนี้เลยค่ะ VENITA ACNO-9 นั่นเองนะคะ นี่น้องจะเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เนาะตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องสิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเน้นในเรื่องสิวโดยเฉพาะแบบล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็คือปกติแล้วอุ้มจะกินตัวเนี้ยก่อนอาหาร 1 เม็ดนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ แบบตอนเช้าตื่นมาก็กินตัวนี้แล้วค่อยกินข้าวนะคะ ตอนเย็นเลิกเรียนเสร็จก็กินตัวนี้แล้วก็กินข้าวตามได้เลย ซึ่งตัว VENITA ACNO-9 ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในเรื่องการยับยั้งการกระจายตัวของเชื้อสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ มันจะป้องกันพวกสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตันอะไรอย่างงี้ด้วย เพราะตัวนี้ค่ะเขาจะมีวิตามินดี วิตามิน B3 แล้วก็วิตามิน B5 ซึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะลดการอักเสบของผิวด้วย เพราะว่าเขามีกรดอัลฟาไลโปอิกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเป็นผิวอักเสบอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะเป็นยังไงกับผิวแล้วบ้างทาตัวนี้ไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆช่วยนั่นเองนะคะ เพราะมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยอ่ะแล้วก็จะบอกว่าคิดว่าเวลาเป็นสิวเนี่ยหลายๆคนน่าจะแบบมีแบบเผลอไปบีบเผลอไปแกะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอบีบกับแกะไปเนี่ยซึ่งมันจะทำให้เกิดแบบว่าพวกรอยสิวอะไรเงี้ยหลังจากที่บีบหรือแกะอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมแต่คือถ้าทาตัวนี้ไปเนี่ยตรงนี้มันก็จะช่วยด้วยเหมือนกันนะคะทำให้รอยสิวของเราเนี่ยค่อยๆจางลงไปนั่นเองตอนนี้อุ้มแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหาตัวช่วยอยู่นะคะ แบบว่าทายาก็แล้วไปคลินิกก็แล้วแบบสิวมันก็ยังไม่หายใช่ไหมทานตัวนี้ไปเนี่ยก็คือหายแน่นอนค่ะ แบบพอสิวหายใช่ไหมรอยสิวก็ค่อยๆจางลงด้วยนั่นเองคือแนะนำมากเพราะกินมารู้สึกว่าแบบโอเคมากๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาทานตัวนี้กันนะคะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกบ้านนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มก็ไปฝากเพื่อนซื้อข้าวที่โรงเรียนเอาแล้วกันนะคะนี่1เม็ดนะคะนี่ชึบเดี๋ยวจะให้ดูเม็ดด้วยว่าเป็นยังไงบ้างตัวเม็ดนะคะ จะเป็นแบบแคปซูลแบบนี้สามารถทานได้เลยแล้วก็เตรียมน้ำไว้แล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ คือทานง่ายมากๆทุกคนแค่แป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมของแล้วก็ออกไปข้างนอกกันเนาะซึ่งใครที่สนใจจะสั่งเจ้าตัว VENITA ACNO9 ตัวเนี้ยค่ะเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งชื่อเพจไว้ให้นะคะ ที่ตรงนี้แล้วก็ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถไปกดลิงก์สั่งได้เลย คือบอกว่าแบบแนะนำมากๆงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมของแล้วเดี๋ยวออกไปที่โรงเรียนกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนในห้องมี1 2 3 4 9 คน 9 คนนะคะ ซึ่งในห้องก็คือมี 9 คนนี้คือเป็นห้องภาษานะคะ ก็คือเป็นภาษาจีนแล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเองเนาะซึ่งเราคือเกิดภาษาอีกประมาณสัก 3-4 นาทีก็คือแบบครึ่งแล้วนะคะ
ผมแย่มากเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายตอนพักนะ
ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสวดมนต์แล้วก็เคารพธงชาตินะคะมาแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะแจกพวกสมุดกับหนังสือมาให้เนาะพวกแบบอย่างเงี้ยเป็นหลักการอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะได้ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวเขาก็จะให้นั่งจดสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องรอเขาบอกอีกทีหนึ่งก่อน ก็คือในห้องก็คือมีแค่9คนอะแล้วแบบน้อยมากแบบมากๆนะคะ แล้วก็ปกติคาบแรกของนี่คือเรียนจีนใช่ไหมมันต้องแบบไปห้องนั้นเลยแต่ว่าเขาบอกว่าวันแรกก็เลยให้อยู่ในห้องซึ่งแบบปกติคาบแรกของที่เนี่ยก็คือจะไม่ให้เปิดแอร์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องนั่งอย่างนี้แหละค่ะแล้วพัดลมไม่โดนก็คือสู้ชีวิตเวอร์ เดี๋ยวรอครูเขาบอกอีกทีหนึ่งว่าทำอะไรเดี๋ยวเจอกันค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวเขาจะให้นั่งเช็คพวกแบบว่าหนังสือนะคะ ว่าครบหรือเปล่านั่นเองเนาะซึ่งเราก็ต้องมานั่งหาก่อนแล้วคือหนังสือเยอะมาก อันนี้ล็อกเกอร์เราอันนี้ล็อกเกอร์เพื่อน เขาเป็นระเบียบนี้แล้วดูล็อกเกอร์เรา ไม่มีอะไรเลยอะแล้วควรทำไงดีคะ
เราควรเอาหนังสือของเราไปไว้
ได้ อันนี้เป็นการเหมือน แบบว่าบอกเรื่องกฎต่างๆนะคะของประถมนิเทศน่าจะเรียกว่าประถมนิเทศเลยนะคะเป็นเกี่ยวกับแบบกฎต่างๆนะของประถมจนถึงมัธยมเหมือนเขาก็จะแบบเปลี่ยนคนต่างๆด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ยกเว้นเวลาที่เรียนทานอาหารเท่านั้น นะคะ เมื่อทานอาหารเสร็จนักเรียนก็ต้องส่งคุกกี้ให้เรียบร้อยคุณครูก็ขอร้องว่า นักเรียนอย่าทานอาหาร
สวัสดีค่ะพบกับช่องอุ้ม TTP อีกแล้วค่ะ
ได้ปะตอนได้คือตอนเนี้ยอ้วคือถึงโรงเรียนแล้วคือถึงมาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดคลิปสักทีว่าถึงแล้วเพราะว่าเขาเรียกแบบประชุมนู่นนี่นั่นด้วยแบบจัดของต่างๆนะคะแล้วเขาก็จุกอะไรกันเขาก็จุกอะไรกันอะ
ใช่
<laughs> อ่ะก็อันนี้จะให้ดูเพื่อนก่อนทั้งห้องคือมีแค่นี้
ไปดูหนังกันไหม
แล้วก็คลิปจะลง แล้วคือห้องมีแค่นี้ไม่มีเด็กใหม่ด้วย
มีคนเยอะมากตอนนี้ห้องหนาแน่นสุดๆเลยประมาณ100
ตั้งกี่คนนะ
ล้านกว่าคนในห้อง
โอ้เยอะมากอ่ะแบบ อันนี้เป็นหัวหน้านะคะช่วงนี้ก็จะได้เห็น FC โผล่มาบ้างแล้วเพราะว่าตอนนี้มาลงห้องกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
อาจจะไม่คุ้นหน้าเพราะว่าปีที่แล้วก็คือ USP ส่วนนี้ก็คือเรียนแบบสามัญไงก็เลยจะแบบไม่ได้มาถ่ายด้วยสักเท่าไหร่นะคะ
อย่าเรียกว่าไม่ได้มาถ่ายด้วย เราต้องเรียกว่าเราแทบไม่เคยเดินผ่านกันเลย ต้องเรียกอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงปกติก็จะไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่แบบนานๆแบบนานๆทีเจอ
คือเหมือน SP เป็นพวกที่แบบว่าพอลงมาข้างล่างปุ๊บทุกคนร้องหวนหายตัวได้
โอ้นี่ไม่ค่อยเจอ SP ไม่ค่อยเจอ SP เป็นไง
หาใครไม่เจอเลย
แต่โรงเรียนก็แบบไม่ได้ใหญ่นะ
โรงเรียนไม่ได้ใหญ่มากเอาจริงๆแล้วเคยได้ยินเพื่อน SP บอกอยู่เหมือนกันว่าขนาดเพื่อนในห้องกันนี้ก็ยังหาไม่เจองั้นเราไปหาคนอื่นกันบ้าง
ใช่
เราบทเป็น girl group ละหนึ่ง ชีเลิศนะชีเก่ง ฮัลโหล
ถูกครับ
อันนี้อีกสองคนที่น่าจะยังไม่คุ้นเพราะว่าเราเพิ่งเคยถ่ายกันแล้วก็ไม่เคยผ่านกันแล้วไม่เคยคุยกันด้วยตั้งแต่รู้จักกันมานะคะอันนี้ก็
ชื่อครีมค่ะ นิชาค่ะ
แล้วก็จะเห็นช่วงหลังก็จะเห็นสองคนนี้โผล่มาบ่อยๆอีกเพราะไม่ได้แบบว่าไม่ได้คุยไม่เคยคุยกันเลยเนาะ
แต่รู้จักกันผ่าน
เออรู้จักกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าคุยกันถึงขั้นแบบเฮ้ยอะไรขนาดนั้นนี่คือแบบมาจริงจังนะคะ มาแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น่าจะคุ้นหน้าอยู่แหละเพราะว่า
อยากมีซีนบ้าง
อุ้ยทำไมมันถึก
ไม่ให้หรอก
ทำไมเธอจะแรงมากเราอยากมีซีน อยากมีซีนด้วย
สวยสะบัดเลย
เนี่ย
สะบัดเลย
อันเนี้ยน่าจะคุ้นอยู่แหละเพราะว่าผมมาเยอะมากไม่ว่าจะ story IG
สะบัดเลย เขาเรียกว่าเสนอหน้า
อุ้ย story IG ทวิตหรือว่า
อุ้ยทวิตเตอร์แอคไหน
YouTube ด้วยอุ้ยหลาย acc เหลือเกินแต่ว่าใน YouTube ด้วยก็จะโผล่มาบ่อยมากเพราะไม่มีเพื่อนคบแล้วอันนี้ดูเป็นคน
เฮ้ยมึงอย่าเฉลยดิ มึงคงก็อยู่แค่นี้มึงอย่า
แง่แง่เลย
คือดูเป็นคนที่ว่างตลอดเวลาก็เลยแบบชวนไปไหนได้ถึงแม้จะไม่ค่อยไปเท่าไหร่ชอบบอกว่าขี้เกียจค่ะส่วนนี้ก็พร้อมเคยมาแล้วปะวะ
เด้งใหญ่
ไม่เคยกูไม่
แล้วทำไมมึงเมื่อกี้มึง
อ้าวจริงเหรอ
เคย
ไม่แนะนำชื่อกู
อ๋อมันรู้จักอยู่แล้วค่ะไหมช่องพร้อมอันนี้เป็นเด็กใหม่ปีที่แล้วที่แทบจะไม่ได้มาโรงเรียนรู้จักกันม.3
กูไม่เคยเลย
นะคะเพราะคนที่ถักเปียให้เราใน <laughs> คนที่ถักเปียให้เราในทุกๆวันเพราะว่าเรา
ใช่นะคะ ถักไม่เป็นถักไม่ได้เลยแม่
อ่ะนี่ไม้นะคะหรือเราไปหาครูกันดีไปหาครูกันค่ะฮัลโหล ชื่ออะไรไม่ใช่เหรอ
เอออะไร
ถ้าเรียกว่าคุยกัน
คุยว่า
ว่าอุ้ยหนูเตี้ยจังเลย
เออเธอจะคุยอะไรกับครูล่ะ
เออคุยอะไรดีอ่ะครูชวนคุยเร็ว
สวัสดีจ้า
คุณลุงเหงาอ่ะ
แล้วจะให้ครูพูดอะไรอ่ะ
เออนี่ไงให้แนะนำไงว่าสอนวิชาอะไร
เออครูสอนชีวะกับชีวภาพ นะถ้ามาเป็นห้องนี้ก็สอนวิชีวภาพเนาะ
อ่ะแล้วถ้าห้องอื่นอ่ะ
ห้องอื่นก็สอนชีวะ
แล้วมันต่างกันยังไง
ต่างสิครับเราเป็นห้องศิลป์สายศิลป์ไง
อ่า
ก็เรียนชีวภาพธรรมดาถ้าสายวิทย์ก็จะเรียนชีววิทยาเออ
น่าดูเข้าใจนะ
ก็ต้องเข้าใจสิเธอจะเป็นความหวังของหมู่บ้านนะ
ได้เลยเข้าอ่ะ
เนี่ยคนที่ sub ช่องเธอก็รอดูอยู่ว่าเธอจะได้เกรดสี่ไหม
คุณต้องใส่ถึงเกรดสี่
ใช่ไหมคนในที่
อ่ะ
sub เธออยู่กำลังกดดันเธอว่าเธอต้องได้เกรดสี่นะ
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ในวิชาครู
แล้วถ้าหนูไม่ได้
ถ้าไม่ได้ครูก็จะไปบอกให้ทุกคนยกเลิก sub เธอ
ไม่ได้สิตอนนี้แหละอะไร ไปแค่นี้แล้วอะไรอะไรเร็ว
บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ยมึงไปไหนกลับมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจอกันทุกคลิปเลย
เนี่ยเขาก็จำได้กันหมดแล้วว่าใคร
คือใคร
ใครวะ
มึงมาเต็มก็ทำกับข้าวแม่งแล้วกันนะกูจะดาวอีกเขาไงดีวะ
กูจะ
อันนี้จากห้อง
ภาษาวิทย์คณิตค่ะ
จากตอนแรกอยู่สามัญด้วยกันนะคะแล้วนี่ก็มาเป็น
เพราะว่าไปด้วยกัน
ใช่ส่วนนี้ก็เลยกลายมาเป็นวิทย์คณิตนะคะส่วนก็คือมาเป็นภาษา
เป็นภาษา
นี่ก็คือเห็นชุดเหลืองๆนี่คือห้องวิทย์คณิตหมด ก็ตอนนี้คือเที่ยง 20แล้วนะคะซึ่งเราก็คือจะไปกินข้าวกันแต่ว่ารอถักเปียก่อน
แต่ไม่ต้องถ่ายหน้ากันนะหน้าโคตรแย่ตรงนี้
ไม่เห็น เย้ให้เห็นเหมือนเดี๋ยวมันนั่งถักเปียอยู่
หัวล้าน
อุ้ย นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเราซื้อ คือสั่งเป็นเอ้ยลืมให้ดู
ตักกินเนื้อค่ะ
สีการ์ดเราจะเงียบๆให้ดู สภาพสีการ์ด
เราดูแต่ละคนแต่ละคน
เอาเลยไปชนะวะตาใครอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นบวกไงบวกดิ
กี่ใบกูจะได้นับ
เออเร็ว
สภาพการ
ได้ค่ะ
ตอนนี้พักแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีคนหาของไม่เจอนี่ไม่ใช่ฟูนี่หว่า
โอ้ย
นี่
เจ็บแขน
ไม่ใช่ข้างนี้ใช่ไหม
ข้างนี้
อ๋อเหรออุ้ยตายแล้วไม่รู้เรื่องเลย แต่มีถ่าย TikTok ไปแล้วใครที่สนใจไปดูก็ไปดูกันได้นะคะที่ช่องเรา
แต่ไม่ลงหรอกค่ะไม่ลงหรอกค่ะ
ลงแล้ว ลงแล้วค่ะช่องเราเองสามารถไปดูได้นะคะลงแล้ว
นี่มันตอนแรก
สามารถไปดูที่ช่องเราได้เลยนะคะถ่าย take เดียวแล้วก็ลงเลย
ไม่ตรงไม่เตรียมอะไรทั้งนั้นเลยค่ะไม่มี
ซ้อมมาตรงนั้นด้วย ความพร้อมเท่ากับศูนย์ความสวยก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน
ตัวเองบูลลี่เราทำไมคะ
เฮ้ยเราแบบบูลลี่นะคะ เพลงนี้เต้นได้ไหม ตอนนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้ว เมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้ว ส่วนนี้ก็คือไปต่อ แต่ว่านี่คือเหนื่อยมากๆแบบ
แต่จะได้ไปไหมอีกเรื่องนะเพราะว่าคนเหมือนจะตกเลย
ฝนจะตก ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปบนรถแล้วกันนี้มาให้ดูเพื่อนเราสุดท้ายก่อนที่จะไป เพราะนี่ไปไอคอนเราไม่ได้เจอกันแล้ว
Say hi say hi
พูดบอกว่าไม่ได้เจอกันแล้วเหมือนกูจะไม่ได้เจอมึงอ่ะจะไปตายกันแล้วอ่ะ
นี่เหมือนจะแบบเหมือนจะจบการศึกษาแล้วกูงงมาก ก็คือม.4 จบแล้ว
เปล่าเพิ่งจบเพิ่งเรียนวันแรกอ่ะไม่ได้เจอกันแล้ว
นี่มาเรียนวันแรกสภาพสะบัดโลก
บ๊ายบา ย ซึ่งตอนนี้นะคะอุ้มก็คือถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คือจะบอกว่าแบบเหนื่อยมากๆ แล้วก็ง่วงมากเลยนะคะ ตาคือจะปิดแล้วนะคะ คือที่เห็นหัวฟูแบบนี้ไม่ใช่ว่าเล่นเยอะหรืออะไรนะ คือไปนอนบนรถมานะคะ มันก็เลยทำให้หัวฟูนิดนึง แล้วก็พอถึงบ้านเสร็จเนี่ยก็คือไปนั่งแบบแกะโบออกแกะนี่ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพร้อมจะแบบไปอาบน้ำนอนมาก แต่ว่าก่อนที่จะไปนอนเนี่ยเรายังไม่ปิดคลิปไงเราเลยต้องแวะมาปิดคลิปกันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาจะ2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเพราะฉะนั้นเราต้องไปกินข้าวกันก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินข้าวเนี่ยเราจะต้องกินเจ้าตัวนี้ก่อนนี่ก็คือเป็น VENITA ACNO-9 นั่นเองนะคะ 1 เม็ดนะคะ ก่อนที่จะกินข้าวนั่นเอง ตัวนี้คือมันจะช่วยเรื่องสิวจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาพวกนี้เนี่ยคือสามารถกินได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กินเสร็จเรียบร้อยเนอะเอาเป็นว่าใครที่สนใจซื้อเจ้าตัว VENITA ACNO-9 ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สั่งซื้อนะคะ ใต้คลิปนี้สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยแบบว่าแนะนำมากๆเลยค่ะ ยังไงก็นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแหละบ๊ายบาย ไปนอนแล้วไม่ไหวไปกินข้าวก่อนด้วยง่วงมาก